สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ วิธีการโปรแกรมช่อง ICOM ผิดครับ MOTOROLA Radius P200 นะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีลูกค้ามาโปรแกรมนะก็เลยจะรีวิวให้ชมอีกรอบนะครับ เป็นเครื่องตัวนี้เลยนะครับ เครื่องใหม่ที่เพิ่งได้มาเนาะตัว Panasonic ซี เอฟ หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ตัวสายโปรแกรมตัวสำหรับ MT พัน P200 แล้วก็ HT หกร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น RIBBOX นะครับ RIBBOX RIBBOX ตัวนี้เป็นแบบใหม่ก็คือเสียบ ดี บี เก้า แล้วก็แปลงเป็น DB ยี่สิบห้า แล้วก็ไม่ต้องใช้ถ่าน เก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียบ USB ได้เลย อันนี้ใช้งานสะดวกครับ ไม่ต้องไปหาถ่าน เก้า โวลต์ให้ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัว MT พัน นี่นะครับ DB ยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าล็อตล็อตใหม่จะเป็น ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ถ้าเป็น ดี บี เก้า ก็โรงงานก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ ราคาก็จะแรงขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว USB boot DOS นะครับ ตัวนี้ USB boot DOS ซึ่งตัว USB boot DOS นี่คือเราต้องตั้งค่าให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่เราจะใช้นะครับ ต้องต้องอ่านจาก USB ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถบอกได้ว่าตั้งยังไง เพราะว่าแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลย เยอะจริงๆครับผม แต่ถ้าสั่งจากทางร้านก็แจ้งมาได้ครับ เดี๋ยวทางร้านจะบอกวิธีการอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ของท่านต้องมีพอร์ตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยเอาแบบเรียวๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องตัดนี่นะครับ พอร์ตตัวนี้นะครับ จะเป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ นี่นะครับ อาร์ เอส สองสามสอง คือพอร์ตนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อาร์ เอส สองสามสอง คือพอร์ตนี้เลย ไม่ใช่พอร์ตนี้นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต วี จี เอ มันจะคล้ายๆกันแต่คนละแบบนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของท่านไม่มีพอร์ตนี้ก็คือไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่าซื้อไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว MT พัน HT หกร้อย แล้วก็ P200 จะรองรับการโปรแกรมช่องผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ ผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ มาดูวิธีการติดตั้งของทางร้านก็คือจะเสียบตัว ดี บี เก้า ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ เสียบ ดี บี เก้า ตัวนี้เข้าไปเลย แล้วก็เสียบ USB เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงตัวสายโปรแกรมตรงนี้เข้าไป เรียบร้อยครับ นี่คือเสียบแล้ว ทีนี้ก็มาเสียบตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับ คือเรียบร้อย ที่เหลือก็เดี๋ยวไปเสียบวิทยุแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์กันนะครับ ทีนี้ก็มาใส่สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ นะครับ สายโปรแกรมก็เสียบเหมือนเดิมครับ ง่ายๆเหมือนเดิม นี่นะครับ ก็ขันน็อตเข้าไปเลย นี่ครับ ก็คือเรียบร้อยตอนนี้ เราก็จะเปิดเครื่องตอนนี้นะครับ นี่ครับ เปิดเครื่องเรียบร้อย นี่คือเราพร้อมโปรแกรมช่องแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็มาดูในคอมพิวเตอร์กันต่อนะครับ คอมพิวเตอร์เราก็มาดู MOTOROLA ก็กด ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็เลื่อนมาดูเป็นตัว H T หกร้อย P สองร้อย นะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด เข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาดูวิธีการโปรแกรมกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องวิทยุแล้วก็คอมเรียบร้อยนะครับ เราก็กดมาที่ เอฟ เก้า ครับ แล้วก็มาที่ เอฟ สาม ครับ นี่คือผ่านแล้วนะครับ กด เอฟ สาม คือ test สายโปรแกรมเรียบร้อย โอเคนะครับ กด เอฟ สิบ ออกไปครับ แล้วก็กด เอฟ สิบ อีกรอบครับ นี่นะครับ เข้ามาที่ เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม คือเราจะอ่านเข้าไปในจากเครื่องเข้าไปในคอมนะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ สอง ครับ นี่ครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้นิดนึง แล้วก็เข้ามาตอนนี้คือเราใช้ได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือโอเคแล้ว แล้วก็กด เอฟ สิบ ออกไปครับ แล้วก็มาที่ เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ แล้วก็มาที่ เอฟ หก นะครับ จะเป็น Frequency นะครับ เอฟ หก นี่ครับ ก็จะมีช่องขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็กดแท็บลงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงช่องตรงนี้ แล้วก็มาดูตรง range นี้ด้วยนะครับ อันนี้ได้ หนึ่งสามสาม ถึง หนึ่งห้าสี่ นะครับ ถ้าเกินจากนี้ไม่ได้นะครับ เราก็จะพิมพ์ไป หนึ่งสี่ห้าจุดสองร้อย นี่นะครับ พิมพ์แบบนี้เลย แล้วก็กดแท็บก็จะมาอีกฝั่งนึงนะครับ แล้วก็กด หนึ่งสี่ห้าจุดสองร้อย ซึ่งจะเป็นความถี่รับกับความถี่ส่งนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นช่องปกติก็จะตรงกันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น repeater ก็จะมีค่าคนละแบบกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการก็อาจจะทำง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็กด เอฟ สิบ ออกไป แล้วก็ส่วนการตั้งค่าอื่นคือเหมือนเดิมครับ เราไม่สอนนะครับ เอาแบบง่ายๆเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้เราอยู่นอกข้างนอกแล้วเราก็กด เอฟ สิบ อีกรอบนะครับ นี่นะครับคำสั่งก็จะมีบอก กด เอฟ สิบ อีกรอบ ทีนี้มาดูขั้นตอนการโปรแกรมช่องต่อไปก็คือเราก็จะเมมจากคอมพิวเตอร์ไปใส่ในวิทยุตัวนี้นะครับ ใส่ในวิทยุที่ที่เราโปรแกรมนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มากดกันต่อที่ เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม แล้วก็มาที่ เอฟ แปด นะครับ โปรแกรม Data into Radio นะครับ กด เอฟ แปด ครับ แล้วก็เขาจะถามอีกรอบว่าเรามั่นใจไหมที่จะกดที่จะโปรแกรมช่องเข้าไป แล้วก็กด เอฟ แปด อีกรอบนะครับ แล้วก็รอสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งปกติก็จะไม่นานครับ เพราะว่าจะเป็นโปรแกรมผ่านพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง โดยตรง ซึ่งจะใช้เวลาที่รวดเร็วอยู่แล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรม MOTOROLA HT พัน ผิดครับ ผิดจุดครับ MT พัน แล้วก็ HT หกร้อย แล้วก็ P200 หรือว่าเป็นตัวสายโปรแกรมรุ่นอื่นๆนะครับ ทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ at BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจจะโปรแกรมช่อง หรือให้ร้านโปรแกรมให้อย่างนี้ก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสั่งซื้อนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ